สวัสดีปี 2024 นะครับ เราจะพาทุกคนไปจังหวัดชลบุรีกันครับ จะมีร้านอะไร ร้านเด็ดไหน รอติดตามได้เลยครับ นี่คือเป็น
ซอสพริกศรีราชาคนชลบุรีต้องติด
ซอส นี่กำลังทำสดๆเลย แล้วความพิเศษก็คือข้าวเหนียวนะครับไม่ต้องสั่งเพราะว่าเขาให้ฟรี วันนี้ผมได้คิวแรกเลย มาคนแรกเลยเป็นไง ว้าวจัด ดีว่ะพระเจ้า สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน สวัสดีปี 2024 นะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อเหมือนเดิมนะครับ EP นี้นะครับ เปิดซีซั่นใหม่เลยนะ เราจะพาทุกคนไปจังหวัดชลบุรีกันครับทุกคนก็ EP ใหม่เปิดปีใหม่มาซัดเช้าเลย เพราะสังเกตง่ายๆแว่นนะฮะทุกคนเหมือนเดิมเลย
ตี 5ออกจากบ้านกันนะครับ
ตี 5ทุกคนชอบอยู่แล้วเห็นเราแบบตื่นเช้าเห็นเราลำบากนะฮะก็รอติดตามได้เลยว่าจะมีร้านอะไรร้านเด็ดไหน รอติดตามได้เลยครับ spoil ดีไหม spoil ซะหน่อยไหม
นิดนึงนิดนึง
นิดนึง บะหมี่บะช่ออะไรอย่างนี้
อืม
ขนมจีบเอ
อื่
ย
ม
ลอดช่อง
ลอดช่องเหรอ
ใช่ไหมลอดช่องอุ้ยเยอะเดี๋ยวรอเจอกันที่ชลบุรีเลยครับทุกคน ร้านแรกที่บอลจะพาทุกคนมากินนะครับ นี่เลยครับ ขนมจีบซาลาเปาเจ๊จิ๋มนะครับ ดูรีวิวมาเขาบอกว่าหอมๆน้ำมันงาหน่อย แล้วก็ปั้นสดทุกวันนะครับไป
คู่ชาวชลบุรี59 ปีแต่ป้ายนี้ตั้งแต่ปีไหนไม่รู้นะ
เดี๋ยวลองไปถามเจ๊จิ๋มดูกันนะ
25 ลูกค่ะ
25 ลูกเลยเหรอฮะ
ค่ะ25 ลูก50 บาทจ้ะ ลูกละ2 บาท
ได้ครับ เอาขนมจีบ2กล่องครับ
ค่ะ
ซาลาเปานะก็มี4ไส้นะครับ มีถั่วดำครีมหมูสับแล้วก็หมูแดง ส่วนมากอะไรขายดีสุดครับ
ก็ยืนพื้นก็เป็นหมูสับเพราะมันดั้งเดิมรสดั้งเดิมจ้ะ
แล้วขายมาจริงๆกี่ปีแล้วนะ
ก็70 กว่าปีแล้วรุ่นเตี่ยเลยจ้ะ
ตาม ก่อนหน้านี้ก็ลูกละ2 บาทนะ
แรกเดิมทีอ่ะลูกอ่ะบาท25 ตังค์เอง
บาท25 ตังค์
บาท25 ตังค์ก็มาขึ้น2 บาท
2 บาท
แล้ว2 บาทแล้วก็ยังหลายปีแล้วยังอยู่ราคาเนี่ยให้ของแพงไงก็ยัง2
ยาวๆไปเลย
บาท
นี่ได้มาแล้วนะครับน่ากินมากเลยปกติเวลาเรากินขนมจีบอะเราก็จะใส่พวกจิ๊กโฉ่ใช่ไหม แต่อันนี้คือเป็นซอส
ซอสพริกศรีราชา
พริก อ๋อ
ค่ะเพราะคนชลบุรีต้องติดซอสพริก
ติดเลยเหรอฮะ
ติดใช่มีใส่พริกโขลกก่อนแล้วใส่ซอสพริก
แล้วก็กระเทียมอ๋อใส่ 3อย่าง
แล้วใส่กระเทียมโรยหน้า ใส่สามอย่างจ้ะ
อ๋อแต่ต้องเป็นซอสพริกไอ้นี่ป่ะ
ก็แล้วแต่บางคนแต่ว่าซอสพริกโกศลนี่คือก็เจ้าดั้งเดิมเหมือนกัน
อ๋อมาเดี๋ยวผมลองชิมดูเลยแล้วกันนะครับ
ลองค่ะได้ค่ะลองชิมดู
ขออนุญาตนะฮะมา
ค่ะ
ก็คือจะหอมงา
ใช่ค่ะ
เบาๆหมูนี่ใช้หมูผสมหมูเด้งด้วยป่ะ
ต้องใช้หมูเด้งหน่อยหนึ่งใช
ใช่ไหมฮะมีห่น้า
มันจะช่วยให้มันกรุบๆนิดนึงใช่ค่ะ
ถ้าผมกินแล้วมันดึงๆดีเพราะว่าบางเจ้า
ใช่เพราะว่าเราก็มาเปลี่ยนสูตรจากเตี่ยกับแม่เพราะคนสมัยคือเราตามยุคสมัยของเด็กวัยรุ่นไง
ครับ อ๋อครับผม
อ่าใช่
ราดซอสศรีราชามันจะแบบเปรี้ยวๆอมหวาน
ใช
แล้วก็จิ๊กโฉ่
่
แต่ผมมาติดกินเปรี้ยว
ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ต้องราดจิ๊กโฉ่เยอะๆใช่
คนกรุงเทพชอบติ๊กโฉเยอะๆเพราะที่เราแบบออกบูธอะไรเงี้ยถ้าลูกค้ากรุงเทพเน้นติ๊กโฉมากที่สุดอ่าคนกรุงเทพพอมาทานของเราก็ชอบซอสพริกเหมือนกันนะบางทีมันคือมันแปลกดีสำหรับเขา
มันผสมกันแล้วมันอร่อยดีฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยเซ็งอีกแล้วเนี่ยดึงไม่เซียนดูดิ
แป้งหายหมด
แป้งหายหมด
<laughs>
แล้วตรงนี้คือที่อร่อยที่สุดเวลานึ่งของแบบหมูสับลงไปอะไรเงี้ยตรงเนี้ยตัวดีเลยมันแบบดีมันเค็มๆ
อืม เป็นกระต่ายขูดมะพร้าวเลย
มีไข่ด้วยเห็นไหมข้างใน คล้ายๆเหมือนแบบ บะช่อไม่ค่อยมันมาก
อืม
แป้งค่อนข้างบางนะฮะอร่อย เดี๋ยวลองชิมครีมดู ถ้าครีมก็จะหอมแต่ว่าส่วนตัวชอบหมูสับมากไม่ส่วนตัวชอบขนมจีบสุด
<laughs> ลืม
อ๋อโอเคได้ก็ร้านนี้นะครับเปิดทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่ตี 5นะครับทุกคนถึงบ่าย 3เลยแล้วก็จะหยุดแค่1วันต่อเดือนเท่านั้นก็สามารถเช็คได้ที่Facebook Page อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ มาเจอกันร้านหน้าครับ ร้านต่อไปนะฮะชื่อว่าหมูเส้นรุจิรัตน์นะครับทุกคนร้านนี้นะครับเขาจะเป็นขายหมูเส้นแบบหมูเส้นกับข้าวเหนียวอะไรพวกนี้นึกออกไหมแต่ว่าร้านเนี่ยเขาจะทำด้วยใช้หมูก้อนแล้วก็ ค่อยฉีกเป็นเส้นๆทีหลังร้านอยู่ตรงไหนนะ อ๋อตรงไปอีกเหมือนรู้นั่นแหละอธิบายต่อก็คือไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะเยอะเพราะเขามีแบบที่สะบัดน้ำมันอย่างดีอะไรแล้วความพิเศษก็คือข้าวเหนียวนะครับไม่ต้องสั่งเพราะว่าเขาให้ฟรี ไปตามมาครับ กำลังทำพอดีเลยนี่กำลังทำสดๆเลยนี่ขายมานานยังครับ
ตรงเนี้ยเหรอ ตรงเนี้ยขายมาอยู่5-6 ปี
5-6 ปี
ใช่แต่ว่าขายที่อื่นมาก่อนแล้ว
ที่นี่คือถ้าซื้อหมูเส้นก็คือฟรีข้าวเหนียวเลย
ใช่
ใจดีจัง
แต่ว่าข้าวเหนียวเราจำกัดนะ
จำกัด
ใช่จำกัดหมายความว่าถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลย
นี่ก็เขานะฮะก็จะมีราคาหมูเส้นปักให้อยู่ตรงนี้เลยเป็น1ขีด65 บาท2ขีด130ครึ่งโลก็บวกเข้าไปนะฮะเป็น320 1กิโล640แล้วก็3โลขึ้นไป600นะฮะก็แล้วแต่ทำไมถึงแจกฟรีใจดี
ไปขายแล้วเหลือพอเหลือก็ไม่แจกเขาอยู่ดีก็แจกซะเลย
นี่คือสะบัดน้ำมันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่
ผมก็ไม่เคยเห็นวิธีการทำเลยเพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยฮะ อ๋อเราก็ค่อยมาฉีกอย่างเงี้ยเหรอ
มากระจายให้เย็น
ให้เย็นแล้วเดี๋ยวมันจะกรอบ
ใช่ใช่พอเย็นแล้วจะกรอบค่ะ
หยิบไปให้ชิ้นเลย
ขอบคุณค่ะ
หอมมากเลยนะฮะทุกคน
กรอบเลยอ่ะ
ใช่มันกรอบเลยอ่ะ ร้อนๆอ่ะ ดีมากเลยอ่ะอร่อยมากถ้าในความคิดนะมันเพิ่งขึ้นเลยเมื่อกี้เลยอ่ะมันจะไม่กรอบมากเท่าแบบนี้ใช่ป่ะฮะ งั้นเดี๋ยวผมเอาอันนี้เลยข้าวเหนียวด้วยเลยฮะฮะ ข้าวเหนียวที่ได้ก็ประมาณนี้นะฮะทุกคนฟรี ฟินมากข้าวเหนียวร้อนๆอย่างดีหมูมันจะแบบมีความเค็มๆหวานๆเนาะมันเข้ากันดีมากเลยอ่ะดูนะ
วิข้าวเหนียวเป็นเม็ดๆด้วยเหรอ
ข้าวเหนียวฟินมากเลยอ่ะ แล้วอย่างนี้ไม่พอซื้อแยกได้ป่ะ ไม่
คือแยกก็ไม่ขายถ้าอยากได้เพิ่มก็คือหมูเพิ่ม
ใช่ต้องซื้อหมูเพิ่ม ฟินมาก
ข้าวเหนียวดีมาก
ข้าวเหนียวดีมาก
แล้วหมูมันแบบ
โอ้โหกล่องตูมตูมไก่อยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ดีไหมดีมาก
มื้อเช้านะ
ตอนเช้าๆอ่ะมีไม่กี่เมนูหรอกที่ฟินๆอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อร้านอื่นครับ อร่อยมากครับ ร้านต่อไปนะครับทุกคนเป็นบะหมี่บะช่อนะครับซึ่งหู เป็นร้านที่ spoil ไว้ตั้งแต่ตอนเปิดคลิปเลยนะฮะบะหมี่บะช่ออะไรอย่างนี้ ก็คือเป็นเส้นบะหมี่เขาน่าจะทำเองปะ
ต้องไป
ดูไม่แน่ใจแต่ดูจากแบบรูปแล้วเขาเหมือนทำเองแล้วก็บะช่อแบบใหญ่ๆโปะตรงกลางอ่ะโอ้โหแล้วแบบซดกับน้ำซุปน่าจะแบบเชงๆฟินๆเลยนะฮะทุกคนร้านนี้นะฮะชื่อว่าบะหมี่โบราณใช่ไหมบะหมี่โบราณใช่ร้านนี้นะครับเป็นร้านลับนะครับอ่ะเราไปหากันครับไป เขาบอกว่าอยู่ในซอยนี้เหรอ ลับ อ๋อนี่เหรอ ลับจัดเลยนะ
เคยได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ
เคยเห็นค่ะเป็นคุณลุง
เนี่ยผมลูกชายเนี่ยให้ดูนั่นเลยว่า
อ๋อคือพ่อพี่ขาย
อ๋อน้ำมะนาว
ผมก็ทำอีกที่หนึ่งก็เดินเข้าผมควบสองสาขาคือหนูจดให้ก่อนคิวแรกไหมพี่
อ๋อ แล้ว
งั้นเดี๋ยวหนู
จดให้เลย
นี่คิวแรกเลยอ่ะ
รอลุง
ที่จดหนูจดเลย
เดี๋ยวหนูรอลุงก่อนก็ได้ค่ะแล้วหนูค่อยกินก๋วยเตี๋ยว
สุดยอดเลย
ดูนะเนี่ยเวลาลูกค้านั่งรอเนี่ยดูไม่
อ๋อ นี่
เดี๋ยวลุง
พี่เขาเปิดนั่งรอกันใหญ่
เวลานั่งรอลุงไม่มากันโชคดีเนี่ยถ้าเวลามาก็นี่เลยดูล้อมวง
ลุง ไม่มากัน อ๋อก็คือลุงขายตรงนี้เลยเหรอ
ถูกต้องเลยเพราะถ้าหนูไม่จดนะสมมติหนูไม่จดนะมันก็จะไหลราวนึกภาพปะ
ไม่ชอบกินมะนาวนี่
อย่างนี้ก็ต้องกินน้ำมะนาวด้วยดิ
เอาจด
ใช่
มันมีมะนาวมีบ๊วย
ดิ
ผมชอบกินมากเลยน้ำ
ลำไย
วิ
มะนาวอ๋อ
มะนาวลำไย the best
มะนาว
มะนาวกับลำไยผสมกันเหรอคะ
ผสมกับ the best
แล้วบ๊วยกับลำไยก็
ได้แต่ไม่ค่อยคือต้องมัดถ้า
ผสมกันได้
the best นะมะนาวลำไย
ครับ
แต่ก็ best of the best ต้องมะนาวบ๊วยลำไยก็ได้สามสหายที่ที่ชอบกินกัน
สามสหายหนึ่ง
แต่ถ้ามะนาวคือ signature
ผมกิน signature แล้วเพราะผมไม่กินน้ำลำไย
นึกภาพออก มัน แต่ต้องกินจะติดใจเพราะพี่กล้า confirm ว่าลำไยที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น1,000,000%
ผมค่อยชิมของเขาแล้วกัน
ไล่กล้องก่อนเลย
ได้ครับ
ลงเลย
<laughs> เลียวกว่านี้ไม่มีแล้วเอาจริง
จดเลย
แล้วคิวแรก
นึกว่า
ร้านมะนาวเราได้คิว
เฉย
เนี่ยแล้วก็ใจก็ลงแล้วลงหมดแล้วเพจลงหมดแล้ว
แรกนะครับแล้วก็ ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าจะได้กินด้วยนะฮะเรียบร้อยแล้วพี่
ตอนนี้โอเคหนูรอสักครู่
มะนาวหนึ่งสามสหายหนึ่ง
โอเค
มะนาวลำไยหนึ่งไปเดี๋ยวเราไปกินบะหมี่กันนะทุกคนเขาบอกว่าอยู่ในซอยนี้โหลึกลับมากๆเมื่อกี้ก็งงกันไปหมดนึกว่า พี่แกเป็นลูกลุงขายบะหมี่ไม่ใช่ลุงขายมะนาวซึ่งเพราะว่ามะนาวไม่ได้อยู่ในคอนเทนต์ของเรา
บะหมี่ อยู่ใน
คือดู
ก็คือ
list
ไว้
เพิ่งเจอเลย
แต่ว่าไม่คิดว่าจะได้กินใช่เพราะว่ารู้แต่ว่าคน
ไม่รู้ว่าจะได้กินใช่ไหม คือแรนดอมจัดเลย
เยอะใช่ ถ้าสมมติว่าเราเข้าเนี่ยเมื่อกี้เราเดินผ่านตอนนี้แต่เราไม่ได้เดินเข้าเราไปเข้าซอยข้างๆแต่ถ้าเราไม่เข้าซอยข้างๆเราจะไม่ได้เจอลุงมาแน่
ใช่ ใช่แล้วถ้าบอลไม่ถามว่าหาร้านอะไรก็จะไม่ได้กินอีกเหมือนกันนะฮะเพราะพี่เขานั่งอยู่ นี่คือบะหมี่
สวัสดีค่ะ
คือสุดปังมาก
หนูชอบมาติดต่อ
สวัสดีครับ ปกติขายทุกวันไหมครับ ทุกวันเลย
ทุกวัน
ตั้งแต่กี่โมงครับ
8:30
ถึงกี่โมงจนกว่าของบ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่ง ถ้าบางทีหมดก่อนเร็วก็เก็บร้านเร็ว
อันนี้คือกำลังทำแล้วเส้นนี่ทำเองไหม
แล้วแต่ ทำเองค่ะ
โอ้โหว่าแล้ว
จะเป็นเส้นแบบเนี้ย
เป็นแบบนี้
มันไม่ได้เป็นก้อนเราจับเอง
ครับ จับเอง
ใช้จับเองเนี่ย
ผมเอา บะหมี่ บะช่อพิเศษหนึ่งครับ
แห้งน้ำ
น้ำครับเพราะว่าผมอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าน้ำซุปเด็ด
เขาถามเลยว่ายังใส่คาตังไหมเราบอกว่าใส่ เขาบอกว่าที่อื่นเขาไม่ใส่กันแล้วนะเขาบอกคาตังแพงเขาจะใช้น้ำซุปผงสำเร็จ
เอาง่าย
ใช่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 
โอ้โหนี่บอลสั่งแบบพิเศษมานะฮะเป็นน้ำนะทุกคนก็35 บาทนะฮะ ก็จะได้บะช่อ2ชิ้นนะครับจุกๆเลยนี่บางๆที่สำคัญนะบอลว่านี้น่าจะฟินเนี่ยดูเส้นดิโอ้โหเส้นมันแบบเหมือนราเมงเลยเนาะ เนี่ยแล้วเขาให้เยอะมากดูดิ พระเจ้าเมื่อกี้มีพี่คนหนึ่งบอกว่าถ้ากินที่นี่เราจะลืมที่อื่นเลย โอ้โหเชงเชงเลยอะ กินอย่างนี้ได้เลยเชงเชงแบบไม่ต้องปรุงแต่ว่าที่จริงปรุงก็ดีอะเดี๋ยวค่อยปรุงแล้วกันกินแบบ เราจะได้กินแบบ2แบบ
อะไรหรอ
อร่อยมาก เส้นโคตรดีแบบไม่เคยเจอเส้นแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ
ต้องกินเลยเหรอ
มันมีความแบบ ดึงหนึบกรึบกรึบ แล้วแบบไม่ได้เละเกินไป ว้าวจัด บะช่อเป็นแบบหมูเด้งที่แบบบางๆแล้วก็ดึงๆมีรสชาติในตัว อร่อยมาก
แล้วช่างภาพแล้วตากล้องไหนจะได้กิน
โอ้ได้กินคนสุดท้ายเผลอๆก็ไม่ได้กินนะ ถ้าอร่อยเบอร์นี้ก็ไม่ได้กินหรอก ล้อเล่นแล้ว น้ำซุปเขาจะเป็น feel ที่แบบ จืดๆนะนึกออกไหมแต่ว่าแบบสดได้เรื่อยๆไม่เลี่ยนแล้วก็หมูสับเนี่ยแบบบะช่อพอกินกับน้ำซุปแล้วแบบฟินจัด มาเดี๋ยว next station นะขอปรุงแบบจัดเต็ม พี่เขาบอกพริกใส่นิดเดียว
พริกที่นี่เผ็ดมากนะ
ไม่เป็นไรสู้ได้
อืม
อ๋อเนี่ยดูดิใส่พริกไปนิดเดียวดูดิสีแดงแบบแดงเลยพริกอะไรอะเนี่ย
เออพี่เขาแดงมากเลย
สั่งทำที่สั่งมาจากคณะ
โอ้โหสั่งทำพิเศษ นี่ว่าแบบเขา ให้กินแบบเชงๆน่าฟินว่ะแต่หมูบะช่อคือฟินเส้นคือฟิน
ใช่ มันจะหยุดตอนไหน
อะไรนะมันจะหยุดตอนไหนหรอไม่หยุดไม่หยุด
ขอตัวไปกินก่อนนะครับ
มาเรามาต่อกันที่หมูสเต๊ะกับตับสเต๊ะนะครับร้านเขาชื่อว่าอพอลโลครับไปฮะ นี่ร้านเขาก็ขายมาประมาณ70 กว่าปีแล้วแถวนี้เรียกว่าปากซอยท่าเรือพลีนะฮะนอกจากตับสเต๊ะกับหมูสเต๊ะก็ยังมีพวกแบบกุ้งกระเบื้องเอยหอยจ้อข้าวผัดอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองสั่งมาให้ทุกคนดูแล้วกันครับไป นี่นะฮะที่เราสั่งมานะครับทุกคนก็จะมีหมูสเต๊ะนะครับอันนี้เป็นแบบติดมันนะฮะนี่มันแบบ หูมันครึ่งเนื้อครึ่งนะแล้วก็อันนี้เป็นตับนะครับตับเขามาผสมกับไส้
ไส้อ่อน
ไส้อ่อนอันนี้ไส้เพียวนะฮะน่ากินมากดูดิแล้วก็อันนี้เป็นหมูสเต๊ะแบบเนื้อล้วนไม่มีหนังเลยแล้วส่วนตรงนี้ที่เยอะๆที่เห็นอยู่ก็คือพี่เขาให้มาชิมนะฮะเยอะมากอ่ะเราต้องชิมหมูสเต๊ะก่อนเลยแล้วกันน้ำเขาคือแบบจะข้นๆอย่างนี้หน่อยเนาะทุกคนมันเขาแบบไม่ใส่สารกันบูดเลยเนาะอร่อยป่ะพี่บอล
โป๊เลย
ก็เอาจริงจานเนี้ย หมด
เข้าใจละ
งั้นเดี๋ยวขอลองชิมที่มันนุ่มที่มีมัน
แหมเลือกมันด้วย
น้ำจิ้มอร่อย มาก
หมูนุ่มด้วย
อืม
ใช่ไหม
มันมีมันแบบ
เข้าใจยัง เข้าใจยัง
อืม
ไหนมันเป็นยังไง
มันนุ่ม
ละลาย
มันชุ่มฉ่ำ
ดีว่ะมันหอมแบบ ไอ้ตรงเตาปิ้งอ่ะมันไหม้คิดว่าทุกคนน่าจะกินแบบอย่างนี้มากกว่าเนาะ
ใช่ครับ
แบบนี้ฟินกว่า
ใช่ครับ
ส่วนแบบตัวอาจารย์อะเขาก็จะเป็นแบบเหนียวเหนียว อาจารย์รสชาติดีเปรี้ยวถูกต้อง มาเดี๋ยวลองชิมตับดู ไส้อ่อนนุ่มจัด หมูสเต๊ะอ่ะจริงๆมันก็เหมือนกันหมดนึกออกว่ามันก็สีเดียวกัน pattern เดียวกันแต่ตัวที่จะตัดแล้วสร้างความแตกต่างก็คือตัวน้ำจิ้มแล้วก็อาจารย์สิ่งที่ชอบที่สุดอ่ะบอลชอบตัวน้ำจิ้ม
อ๋อ
กินแล้วเหมือนสังขยาเลยไม่ใช่รสชาตินะ texture
texture รสชาติ
รสชาติดีมาก
เครื่องเทศไม่ได้จัด
เครื่องเทศไม่แรงใช่คือมันไม่ได้เป็น
กินง่ายอ่ะ
ไม่ได้เป็นสเต๊ะแบบที่เครื่องเทศแรง
มาอันนี้อะไรนะเขาให้มาน่ากินมาก
หอยจ้อ
หอยจ้อไข่ปู
ใส่ไข่ ไข่ปู นี่ดูดิ น้ำจิ้มบ๊วยทำเองด้วยนะครับ มาลองชิมดู พระเจ้า ไม่แพ้จ้อปูที่นู่นเลยอ่ะจ้อปูยักษ์อ่ะ อันนี้คือฟองเต้าหู้บางและกรอบมากแล้วเคี้ยวไปรู้สึกว่าแบบมันผสมเป็นอย่างเดียวกันไปเลยทั้งชิ้นอร่อยมาก มาข้าวผัดปูข้าวมันแบบ ร่วนดีเหลือเกินนึกออกปะ ดีมาก เดี๋ยวขอตัวให้พี่บอลไปชิมก่อนนะ
โอเคครับ
พี่บอลหิวมาก ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่น้ำมะนาวนะฮะนี่มาแล้ว สวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับเคยเห็นอยู่ในโลกโซเชียล
โซเชียลใช่ไหม
ใช่
อยู่เรียบร้อยนะ
ขายมานานนะครับคุณลุง
ช่วงนี้
26 ปีแก้วเท่าไหร่ครับคุณลุง
25
25 บาท
ครับอันนี้3อย่างครับ ขอบคุณครับ
นี่ได้มาแล้วฮะของบอลเป็นน้ำมะนาวอย่างเดียวเลยนะครับทุกคนพี่ทิงเป็นอะไรนะ
มะนาว
ลำไยกับมะนาวของพี่บอล
สามสหาย
สามสหายรวม3อย่างเลยมะนาวลำไย
บ๊วย
ถุงละ25 บาทเท่านั้นเอง อร่อย ดีมากอร่อยมากเลยครับ
โอ้ดี
ยอดดีดีมากแบบชื่นใจแบบดับกระหายได้ดีมาก ประเด็นคือความฮาคือเมื่อกี้ พี่ที่เราเจอตอนแรก
พี่ลูกเจ้าของ
ลูกเจ้าของ
ลูกคุณลุง
บอกว่าพี่ขอบวกหนึ่ง
คือไงพี่จะใส่เรา
บวกหนึ่งบวกหนึ่งขอน้ำมะนาวบวกหนึ่งก็คือเขายังต้องรอคิวของพ่อ
ก็คือพ่อไม่มีสิทธิ์ให้พิเศษ
ตลกจัด
ชิมป่ะ เอาหลอดมาปัก
เฮ้ยดูดจะหมดแล้วเหรออะไรขนาดนั้นน่ะเร็วเกิน โหงงเลยอ่ะมัน3รสชาติ
มันตีกัน mix กัน
mix กันงงๆแต่อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
ช่องทางนะสมมติว่าจะเช็คว่าวันนี้ขายอะไรยังไง
นี่
จากไหนอะพี่
นี่เลยครับ
พี่เอามาแล้ว
ผมจะติดตามว่าวันนี้เที่ยงอยากเข้ามานะกลัวเต็ม
อ๋อเขียนเลยเที่ยงอยากเข้ามานะกลัวเต็ม
อย่างสมมติให้ดูเลยนะครับบางวัน
เพจ Facebook อ่ะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำมะนาวท่าเรือพี
ชื่อ
วันก่อน
ขึ้นให้ข้างล่างนี่นะครับทุกคน ไปเราไปลุยกันต่อครับสดชื่นแล้วครับตอนนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับลุงไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ร้านต่อไปนะครับชื่อว่าร้านกุยช่ายทอดกอกกวนนะครับกุยช่ายทอดที่นี่นะครับน้ำราดของเขาก็จะเป็นซอสศรีราชาเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูเขาทอดกัน ซอสที่นี่ก็จะเป็น
ซอสของโกศล
ค่ะ
เขาบอกว่าคนที่นี่แบบ
กินโกศลใช่
ก็คือ
แล้วโกศลก็มีขายเฉพาะเมืองชล
อ๋อมีขายเฉพาะเมืองชลอย่างเดียวเลย
ในห้างไม่มีจะเป็นโชห่วย
นี่คือขายชิ้นละเท่าไหร่นะครับ
3 ชิ้น 20
3 ชิ้น 20 บาทพี่เขาให้ไส้เยอะมากเลยดูดิ ไส้แบบแน่นมากอันนี้ขายมานานยังนะครับ
ขายมาเกือบ40 ปีแล้วจ้ะ
40 ปี ปกติเวลาเสิร์ฟนี่คือราดไปเลยไหมหรือว่า
ส่วนใหญ่ถ้าลูกค้ากินนะพี่จะแนะนำเลยให้กัดหัว กัดหัวแล้วน้ำจิ้มหยอด
โอเคได้เลยครับจัดไปฮะ แบบกรอบๆเลยอ่ะดูดิเดี๋ยวบอลบิให้ดูกันนะครับนี่โอ้โหแป้งคือดีมาก
กรอบมาก
โอ้โหดูไส้ดิไส้เยอะมาก เอาอีกเอาอีก
แป้งแบบนี้ ซอสพริกเขาดีนะ
ราดซอสพริกอร่อยนะจริง ราดไปแล้วจบเลยอ่ะเข้ากับทุกอย่าง
ทุกอย่างที่เป็นของทอด
ใช่ กรอบมากแล้วแบบไส้เยอะ หอมกุยช่าย ก็มีความแบบเค็มเบาๆมาตัดกับซอสที่แบบเปรี้ยว อร่อยเฉยอ่ะ
แหมไม่อัปเดต
นี่เพิ่งเปิดเลยไหมฮะ
เพิ่งเปิดเลยยังไม่เสร็จดี
ยังไม่เสร็จเดี๋ยวผมนั่งรอได้ไม่เป็นไรครับ
แป๊บนึงนะ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
สัก2 ชั่วโมง
ได้ครับ
รอเล่นรอเล่น
แกล้งแล้ว
2 ชั่วโมง
ถ้า2 ชั่วโมงเดี๋ยวผมช่วยกันหมดเลย3 คน โอ้หยิบมาให้เลยเหรอใจดีนี่คือมาต้องรับบัตรคิวด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ลุงครับปกติต้องรับบัตรคิวด้วยใช่ไหมฮะวันนี้ผมได้คิวแรกเลย มาคนแรกเลย นี่สุดยอดไม่มีใครยังจัดร้านไม่เสร็จอ่ะคิดดู มานี่ที่บอลสั่งมานะครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดกับหมี่นะฮะบวกกันแปลกดีเหมือนกันเนาะ ร้านเขาคนเยอะมากเลย แบบเปิดปั๊บโอ้โหคนแบบเต็มทุกโต๊ะแล้วตอนนี้ เดี๋ยวบอกก่อนว่าในจานมีอะไรบ้างนะฮะนี่มีก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับแล้วก็มีเลือดหมูมีหมูบะช่อนะครับแล้วก็มีหนังหมูนี่ของดี ก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดที่แบบใส่หน่อไม้ บะช่อ บะช่อนี่บอลว่า เขาเก่งมากเลยรสชาติกลมกล่อมมาก ดีมาก น้ำซุปอันนี้เป็นแบบ original ขอแบบไม่ปรุงแล้วกัน น้ำซุปอร่อยมาก
ใช่น้ำซุปอร่อย
ปกติเราเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวหลอดเราก็จะกินแบบปกติเลยแล้วก็ราดน้ำทั่วไปแต่นี้คือเขาแบบฟิวชั่นเลยอ่ะก็คือเอามาใส่น้ำอะไรเงี้ยแบบกลายเป็นเข้ากันหมดเลยดี อันนี้เราก็กินเยอะเหมือนกันนะจริงๆ
เรากินแล้วเรา เหมือนเรา enjoy อ่ะ
ชอบน้ำมากกว่าแห้ง
น้ำซุปอร่อย
น้ำซุปอร่อยน้ำซุปหวานหอมไป เดี๋ยวเราเจอกันร้านสุดท้ายครับ พาทุกคนนะครับมากินขนมหวานนะก็คือลอดช่องน้ำตาลโตนดนะครับเป็นร้านปิดจบนั่นเองนะครับไป ของหวานต้องเข้าท้องแล้ว ลอดช่องน้ำตาลโตนดหวานน้อยที่หนึ่งครับ
ค่ะลอดช่องอย่างเดียวนะคะ
ปกติ
จะใส่อะไร
ใส่อย่างอื่นได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะ
โอ้ยแจ่มเลยใส่ขนุนครับ
ได้
ใส่ได้กี่อย่างครับ
2 อย่าง 30 ถ้าเพิ่มก็อย่างละ5 บาท
ที่บอลสั่งมานะฮะมีลอดช่องมีทับทิมกรอบแล้วก็มีขนุนเบสิกเลยเป็นลอดช่องสิงคโปร์นะครับอันนี้ เอาตรงๆมาก หวานมากเลยนะ มันก็มีทั้งน้ำเชื่อมถูกปะแล้วก็มีนมข้นอีกท้ายมันก็หวานมากเฮียน่าจะชื่นชอบเลยแหละคนที่แบบชอบหวานน่าจะชอบมากๆแต่คนที่แบบไม่ค่อยกินหวานอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบรู้สึกหวานไปแต่มันเป็นหวานที่แบบถูกต้องไม่ได้หวานแบบโดดไม่ได้หวานปลาแรมแสบคอหวานแบบ ชุ่มคอ องค์ประกอบมวลรวมดีมาก อากาศร้อนๆอย่างนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยครับ กิน3อย่างพร้อมกันน่าจะฟิน อร่อยน้ำตาลโตนดดีมาก พี่บอลน่าชอบมาก
เราชอบอยู่แล้ว
ก็ใครนะฮะที่มาชลบุรีนะครับก็สามารถที่จะ กินตามบอลได้ทุกร้านเลยนะเอาจริงๆคลิปเนี้ยรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็ happy enjoy eating แบบสุดๆทุกร้านเลยแบบกินเต็มที่กินแบบ ไม่มีกั๊กแล้วข้อดีคือแบบร้านอาหารคาวเงี้ยแบบเดินหากันเดินแบบเดินไปได้ทุกร้านเลยใกล้มากแบบ300 เมตร400 เมตรแต่ว่าร้านลอดช่องเนี่ยจะไกลหน่อยอาจจะขับออกมานิดนึงเนาะ ก็แต่ที่ชอบที่สุดน่าจะเป็น บะหมี่หมูบะช่อ ฟินสุดรู้สึกว่าแบบน้ำซุปมัน light ดีมากแล้วก็ตัวบะหมี่เป็นเส้นที่แบบอร่อยสุดๆไปเลยสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งนะฮะแล้วก็อย่าลืม Subscribe นะครับให้ช่อง Eatguide นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย อร่อย มันดูดแล้วมัน ฟิน
ฟินนะ